เวลาที่โกรธ ใจจะพาเราพูดในสิ่งที่แรงกว่าปกติ บางคำไม่ได้ตั้งใจพูด แต่พูดออกไปเพราะอารมณ์พาไปก่อนสติ พอพูดไปแล้ว แม้จะขอโทษ แต่มันก็เหมือนเอาน้ำหกลงผ้า ต่อให้เช็ด มันก็ยังทิ้งรอยอยู่ดี ถ้ารู้ว่าใจยังร้อน อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งตอบ อย่าเพิ่งรีบตัดสินอะไร ในตอนที่เรายังไม่เย็นพอ การนิ่งไม่ใช่แพ้ แต่เป็นการเลือกไม่ผลักใจให้แย่กว่าเดิม คนบางคนแค่เงียบไปสักพัก เขาก็ไม่ได้อยากสู้กับเราแล้ว แต่ถ้าเรารีบตอบทันที เรื่องเล็กมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ใจที่สงบมักตัดสินได้แม่นกว่าใจที่โกรธ ถ้าพูดตอนใจเย็น คำพูดจะนิ่ม ถ้าพูดตอนใจร้อน คำพูดจะคมเหมือนมีด จะพูดอะไร ลองฟังเสียงใจตัวเองก่อน ถ้ายังร้อนอยู่ ก็แค่เงียบไว้ก่อนก็ได้ ธรรมะกลางใจ